ร้านกบเลี่ยนหลามแบรนด์เนมตอนที่เจ็ดมาแหว
เย้
เย้
โดยในตอนนี้นะพวกนายนะเราจะได้ซื้ออุปกรณ์ใหม่ของเรานั่นก็คือแท็บเล็ตว้า
ว้าวจะมีอุปกรณ์ไอทีแล้วเว้ย
ว มันน่าจะทำให้เรานั้นสะดวกมากขึ้นไงเวลาเราจะสั่งชุดหรือว่าจะรับออเดอร์ออนไลน์ก็รับได้ทุกที่โดยที่ไม่ต้องเดินไปที่คอมเลยนะ
พวกนายใช้ทำงานไปเถอะฉันจะใช้มาเล่นเกม เอ้ยเจ้ากบช่วยด้วยเจ้ากบช่วยด้วย
แต่สิ่งหนึ่งเราต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะใช้ได้ทุกคนไหมเนี่ยทุกคนเลเวลยี่สิบสามารถซื้อได้นะครับราคา ห้าพัน เท่านั้นโอเคซื้อมาเลยปริ๊บ
ว้ายใช้ได้เจ้ากบนี่มันขึ้นทางขวาล่างเลยอ่ะ
อ๋อจริงด้วย
อุ้ยเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะทุกคนเออสบายเลยนะนี่อยู่ที่ไหนก็กดได้เซเว่นอีเลฟเว่น
ว้าว
ไม่ถามเลยเหรอว่ามันเกี่ยวอะไรเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
ฮะ
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพมี map ดังๆไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลยถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่างนี้คอมเราขายทิ้งเลยได้ไหมวะ
เฮ้
เดี๋ยวขอลองถือดูนะอุ้ยเดี๋ยวมันทำเป็นกล่องได้เว้ยนี่
อ้าวอย่าบอกขายได้
ขายได้จริงแก
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะคะว่าราคาคอมเครื่องนี้ที่ผ่านเชื้อโรคจากมือพวกเรามานักต่อนักนี่จะราคาเท่าไหร่ แป๊บ
ได้มาพันแปด
ทำไมจะเน็ตเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบคือค่าอะไรวะเอ้ยสองร้อยห้าสิบจริงด้วยเนี่ยในร้านค้าบอกสองร้อยห้าสิบฉลาม
คอมมีค่าแค่นั้นเอง
และฉันงงเลยฉันเห็นเด้งจากไหนพันแปดเนี่ย
นายน่าจะเห็นออเดอร์ออนไลน์เด้งหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นเงินของฉันก็ได้ฉลาม
โดยที่วันนี้นะทุกคนนะเป็นไปได้คือเราจะต้องทำให้ถึงเวลยี่สิบสี่นะคะเพื่อขยายโกดังของเรานั่นเองนะภายในวันนี้นะมาดูซิว่าเราจะสามารถทำได้ไหมเวลยี่สิบสี่เราลองเปลี่ยนบรรยากาศร้านดูไหมเปลี่ยนพวก background แล้วก็พื้นไหมเพราะว่าฉันเบื่อบรรยากาศนี้แล้วแม่
อืมก็ดีนะเจ้ากบฉันกำลังจะทักท้วงนายพอดีเลยอ่ะเพราะร้านเราอ่ะมันใหญ่ขึ้นแล้วด้วย
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไร <laughs> เกี่ยวอะไรกับสีเกี่ยวอะไรกับพื้น
เอามันก็ต้องดูหรูหราขึ้นมากกว่าเดิมดิเจ้ากบ
เราลองทำร้านแบบสีทึบๆไหมฉลามนะว่าไงเอ้ยเนี่ยมายืนที่เดียวกันสิจะได้ไม่ต้องหันซ้ายหันขวาเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ทึบๆจะดีเหรอถ้ามันทึบมากเราอาจจะไม่เห็นเอเลี่ยนอีกเลยนะเจ้ากบมันกลมกลืนกับกำแพงอ่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นรปภคนที่สองเอง
มีใครอยากได้ผนังอันไหนไหมในใจลองช่วยกันดูก็ได้นะ
ถ้าอยากมืดๆอะที่ฉันเห็นมืดสุดก็เป็นผนังหินอ่อนนะเจ้ากบเลเวลห้าอ่ะ
โอเคเลเวลห้านี้มันมันดูเหมือนลายทหารไปปะวะ
ฉันว่าผนังก้าวก็ดูดีนะเจ้ากบ
ผนังเก้าโอ้เป็นลายตารางเออก็ก็น่าจะโอเคอยู่นะ
และนายอ่ะมีความคิดนะไหนอ่ะ
ตอนนี้คือของฉันมันยังไม่มีอะไรถูกใจมากว่ะ
ลองซื้อสองอันแล้วก็ลองเปลี่ยนดูเลยดีไหมล่ะ
เออก็ดีนะได้เลยเพราะราคาไม่แพงมากห้าร้อยเนี่ยแลกซื้อนี้ทุกคนแล้วก็อันสองเดี๋ยวมาซื้ออันนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มจากของฉลามกันละกันดูซิว่าเป็นไง นี่
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฉันรู้สึกบรรยากาศร้านมันดูร้านเก่าๆยังไงไม่รู้
เออ ใช่มันดูไม่ luxury มันขายของเก่ามากกว่าอ่ะเดี๋ยวต่อมาดูของเอเลี่ยนละกันนะเปรบ
เออ
เออมันเหมือนห้องน้ำเลยว่ะของเอเลี่ยนเนี่ย
<laughs> อันนี้ฉันก็ว่าเหมือนห้องน้ำจริง
มันคือกระเบื้องแบบกระเบื้องที่ชอบโผล่ในห้องน้ำอะไรหมากรุกอ่ะ
ถ้างั้นแสดงว่าสองอันนี้ไม่ผ่านนะ
เฮ้ยหรือว่าหมายเลขเจ็ดอ่ะผนังเจ็ดอ่ะเจ้ากอบ
เอ้า
เออฉันก็เล็งอันนี้ไว้อยู่อะลองดูละกันนะอันนี้
มันก็ไม่ได้ดูแย่นะแต่มันก็ดูเก่าๆเหมือนเดิมอ่ะ
คืออารมณ์ตอนนี้มันเหมือนร้านวินเทจอะมันเหมือนไม่ใช่ร้านแบรนด์เนมสุดหรูถูกไหม
ใช่
ใช
เพราะสีมัน่ไม่เข้ากับร้านเท่าไหร่
เราลองเปลี่ยนพื้นด้วยไหมเผื่อจะดีขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนพื้นดูพื้นที่ฉันอยากจะได้งั้นแหละแอมฉันว่าพื้นพื้นแก้วมาดูเงาเงาดูเหมือนเป็นน้ำดีฉันลองซื้อมาเปลี่ยนดูแล้วกันนะ
มันจะขัดกับกำแพงซะเหลือเกิน <laughs> พื้นสิบสองนี่ที่มันบ้านคนแก่จ้า
โอ้โหอันนี้เหมือนร้านแบบขายเสื้อผ้าอินเดียแล้วป่ะเนี่ย
เว้ยฉันเห็นอันที่สิบอ่ะจะกราบเออพื้นสิบเออ
พื้นสิบโอเคมา
ฉันว่าใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้อ่ะ
โอ้ยไม่แย่ไม่แย่ใช่ไหมพื้นนี้แหละทำให้ร้านดูสว่างขึ้นด้วยอ่ะ
ส่วนกำแพงนั้นเอาไงดีกำแพงเอาสีขาวแทนไหม
ลองใส่สีดำของฉันไหมเผื่อมันจะตัดกับพื้นขาวๆไง
อ่ะเดี๋ยวลองสีดำของฉลามดู
โอ้ยฉันว่าดูหรูขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เอาจริง luxury อยู่นะ
เออก็ดูดีนะใช้ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ย นี่คือสไตล์เออมันดูเงาขึ้นเยอะเนาะชาวบ้านร้านเรามันดูเงาขึ้นมา
ใช่เพราะสีกำแพงล้วนๆเลยอ่ะเจ้ากราบอ่ะ
แล้วประเด็นคือแคชเชียร์ได้เด่นมากในสีมืดๆแบบนี้เออเนี่ยแหละสีที่ดูดีฉันว่าแจ๋ว
เออนี่
มันส่งสีอ่ะส่งสีอ่ะ
แล้วพวกนายรอดูลูกค้านะดูดูโอ้ยไม่กล้าเข้าร้านหรูเกินอ่ะ
ร้านมันปิดต่างหากฉลาม
เดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญานี่เลยมิเลงเกลอร์เสื้อยืดลายกราฟิกปาวานและก็กางเกงยีนขาบานสีดำเซ็นมาเลยเสื้อยืดลายกราฟิกปาวานลงเล้าไม่ใช่ลงเล้าลงเขาเรียกอะไรลงรั้ว
ลงราวเจ้ากบลงราว
เออลงราวใช่
เออลงลาวอ่ะลงลาวอ่ะ
แล้วก็กางเกงที่เราเซ็นสัญญามาเอาคู่กันเลยละกันเพราะว่ามันดูเป็นชุดเซ็ตที่ใส่คู่กันนะทุกคนนะสองอันนี้นะอย่าลืมมาซื้อกันนะครับ สัญญาต่อไปชุดเดรสแขนยาวสีแดงแล้วก็แขนยาวสีดำนะทุกคนเซ็นมาเลย เหมาะสำหรับคุณแม่ที่มีลูกนะครับก็คือเหมาะกับคนแก่นั่นเอง <laughs> สามารถใส่ไปพักผ่อนในยามอากาศร้อนๆได้นะเพราะชุดนี้ไม่ได้หนาจนเกินไป
ร่องสบายเลยเนี่ย
สัญญาต่อมาเสื้อยืดกราไฟต์แล้วก็เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเขียวอ่อนเซ็นมาเลยเปรบ โอเคทุกคนครับตอนนี้ร้านเรานะฮะเป็นเวลยี่สิบสองแล้วเย้
เย้
โอ้โหขายยาวนานมากเลยนะฮะโดยที่เวลยี่สิบสองนี้นะครับเราสามารถที่จะจ้างพนักงานขนของเพิ่มได้นะพวกนายนี่เลย
เอามาเลยคนเดียวไม่พอแล้วตอนเนี้ยของเยอะ
ใช่ช่วยกันลงหน่อย
ค่าจ้างรายวันคือสี่ร้อยนะฮะแล้วก็จ้างห้าร้อยในตอนแรกโอเคจ้างมาเลยค่ะพนักงานขนของของเรา
ไหนไหนไหนหน้าตาเป็นไง
เฮ้ยเหมือนกันเด้
นี่
เฮ้ยฝาแฝด
ส่วนที่เหลือก็คือขายของวนไปนะครับคุณผู้ชม
เบื่อเบื่อขายของแล้ว
สัญญานี้เหมาะสำหรับคนที่มีคนตัดอ้อยเป็นไอดอลนะครับเป็นเสื้อลายคนตัดอ้อยจัดมาเลยชาเวฟ คนหรือไก่วะเนี่ย <laughs> รองเท้ากุลสตรีนะทุกคนค่ะเหมาะแก่การใส่ไปออฟฟิศหรือว่าใส่ไปงานสำคัญ เซ็นมาเลยทุกคนบอกเลยว่าแหลมมากนะฮะเวลาใส่ต้องระวังนะอย่าเผลอไปเตะใครสักคนล่ะมันแหลมจริงๆ มันได้เวลาแล้วพวกนายที่เราจะไม่ได้มีแค่หมวกเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าอีกต่อไปเพราะว่าเราจะมีสินค้าใหม่ถุงเท้าแล้วก็นาฬิกานะ
เฮ้
เฮ้
ย
ย
ว้าว อันนี้ก็สินค้าใหม่เหรอเจ้ากบ
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้มาตั้งแต่ตอนเราทำร้านเริ่มแรกเลยแต่อยากจะถามอีกนึงคือแบรนด์นี้เนี่ยขายถุงเท้ากับนาฬิกามันเข้ากันตรงไหนเนี่ยฮะ
<laughs>
มันเอามาใส่คู่กันได้เลย
ดูดีๆนะอันนี้รายการใส่ข้อเท้าเปล่าเจ้ากบ
โอ้โห เดี๋ยวเราเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าปรึ๊บเซ็นมาแล้วนะฮะ เอาล่ะถุงเท้านี้มาใส่จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะเออดูแบบมีมูลค่าสูงอยู่นะนี่อีกอันหนึ่งการนี้แต่ที่งงคือทำไมมันมาพร้อมกับนาฬิกาวะ
แล้วนาฬิกาวางไว้ไหนอะเจ้ากบ
นี่มันสามารถวางได้ชั้นเดียวกับพวกรองเท้ากับกระเป๋าเลย
โอ้
เอ้ย
โอ้
นาฬิกาอะไรเนี่ยโรเล็กหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นโลร้อย
โลร้อยไม่ใช่
ใครหรือเปล่าเนี่ยว่าจะขโมยนาฬิกาไปฝากพ่อซะหน่อยเอาสักอันหนึ่งแล้วกันนะหวังว่าเจ้ากบหรือเอเลี่ยนจะไม่เห็นอืม ไอ้เจ้ากบเอเลี่ยนจะขอลางานหนึ่งวันนะ
ไปไปไหนอ่ะ
ไปทำธุระที่ต่างประเทศนะ
เดี๋ยวทำไมธุระมีกล่องอะไรไปด้วยวะเฮ้ย
เออทำไมหิ้วแบบนั้นน่ะฉลามเฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อน
ฉลามนี่นายทำอะไรเนี่ย
มันเป็นแผนนะเจ้ากบฉันจะรอคนมาซื้อแล้วฉันก็จะเปลี่ยนราคาทันทีนะให้เขาซื้อของราคาแพงไง เฮ้ยเปลี่ยนก่อนเลย ใช่ไหม
ซื้อไหมโอ้ไม่ไม่เขาเดินผ่านเขาเดินผ่านโอ้แล้วดูราคาดิต้าการรวยเลยใช่ไหมเนี่ย
เอา
เออใช่หรือไม่ใช่หรือไม่คนนี้ใช่หรือไม่
อ่า
ยังนะยัง
เฮ้ยฉันเปลี่ยนทันหรือเปล่า
ทันไหมเขาซื้อไปแล้วทันไหมวะ
จับตาดูลูกค้าคนนี้เอาไว้
เดินมาทางนี้เลือกเสื้ออื่นเพิ่มหลังจากนั้นเขาเดินทำไมเขาไม่เลือกซื้อทีละโซนให้มาเสร็จไปเลยวะเดินไปเดินมาทำไมนี่ฮะ
กลับมาโซนนี้อีกแล้ว
ขยันเดินเนาะเอาเสื้อมาคืนหรือเปล่าวะ
<laughs>
อ่าแล้วก็มาเลือกรองเท้าด้วยโหลูกค้าคนนี้ซื้อเยอะมากเนี่ยพอเดินตามแบบนี้หมวกด้วยโอ้โห ฉันว่านี่น่าจะเป็นการลองชุดของเขาแล้วเขาน่าจะไม่ได้ซื้อต่อแล้วโอเคเขามาลองชุดเลยทุกคนเดี๋ยวมารู้กันนะว่าราคาที่เขาจ่ายนั้นจะเท่าไหร่ถ้าปกติแสดงว่าฉลามในฟิลนะ โอ้โหสี่ร้อย
<laughs> ไม่สำเร็จฉลาม
เออมันไม่ได้ผลจริงเออโอ้ดูว่าเป็นแผนที่ฉลาดแล้วอะเนี่ย
โอ้เสียเวลาเปล่า
เอเลนนะให้คะแนนความฉลาดของฉลามหน่อยสิ
เต็มศูนย์ไปเลย
โอ้โหเต็มศูนย์เดี๋ยวมาเซ็นสัญญานี่นะครับช้างแอนเจมนะฮะรอบนี้คือชุดเขาเนี่ยดูแบบสวยมากขึ้นนะไม่ได้ดูเป็นชุดขับรถบรรทุกแล้วนะช้างแอนเจมโอเคเซ็นสัญญากันเลยดีกว่า เนี่ยทุกคนดูสิปกติเห็นไหมเก่าๆของเขาจะดูแบบสีเหมือนคนขับรถบรรทุกนะคะผมประมาณนี้เดี๋ยวมาใส่คู่ไว้นะฮะนี่แล้วก็อันนี้กางเกงยีนนะคะทุกคน
โอ้เป็นแบบเสื้อเชิ้ตแบบสบายตัวนะ
อะไรวะเสื้อเชิ้ตสบายตัว
หมายหมายถึงใส่แบบสบายตัวไงมันใส่แบบโคร่งๆอะไรแบบนั้นน่ะ
อืมมันเป็นยังไงอ่ะ
ส่วนตอนนี้นายสบายตัวไหมฉลามดูแอนแอนไงไม่รู้นะ
เมื่อยทั้งขาเมื่อยทั้งเอวเลยตอนเนี้ย
เราจะมาเซ็นหนึ่งอันนะทุกคนมันก็จะเวลเพิ่มมาดีแล้วเราจะสามารถอัปเกรดสถานที่โกดังให้มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะทุกคนโอเคมาผมเอาเป็นหมวกละกันหนึ่งหมื่นนี่เวลเพิ่ม
เย
เย้
้
ขยายคลังสินค้านะทุกคนราคาห้าพันโอเค
โอ้ยนี่นี่นี่คลาสสิค่าสอง
โอ้โหก็คือเพิ่มคลังสินค้าอีกหนึ่งอันมานะทุกคนว้า
ว้
อ๋อ
ว
าว
แค่นี้ยังเหรอขนาดอ่ะ
มันคือขนาดเริ่มต้นของคลังสินค้าหนึ่งที่เราได้ก่อนหน้านี้เลยอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้ ไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่ลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม